กินแซ่บแห้ง ยังดูดังจุ๊บจุ๊บอยู่ นี่เสียงบ่
พูดอะเข้าไปอยู่ในพุ่นหมดเข้าไปอยู่ในพุ่นอะเข้าไปอยู่ใน คู่สาเบิดจังวะบ่ไปแต่บักน้อยๆนี่ไปบ่ฮู้จักทางเขานำหมู่ อ๋อกินลูกละ วิดีโอป่ะนี่
อยู่
มึงดูนี่ซ้ำก็เอาซ้ำมันโลมาใส่ให้อย่างดีพุ่นดู ลงทุนซุแนวเด้อนี่สวย เออ
มันเสียงมันดูดยายตุบตุบอยู่
อัดอีกรอบสองนี่มันไหลไปอัดตะทะอันเดียวเลยมันสิส่งบ่ได้
ส่งได้ อิ่มแล้วบ่ฮัม
กินให้หมดลูกกินให้หมดลูกกินให้หมดลูกละ เก่ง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  ส่งให้เอาวัน
เดี๋ยวมันยังกินอยู่
เอ้ยบางเนี่ย กินว่ากิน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  สิก่อนสิไปเล่นน้ำหมูก็ให้กินจังสิเข้าอยู่ดิ
อิ่มแล้ว
อิ่มน้ำหน่อยมันสิวนไปเขาสวนนี่เด้นั่นเพราะว่าหญ้ามันเข้าไปพ่อหญ้าแล้ว
สวนฝุ่นที่เอิ้นเนี่ย
นี่เดียว กินน้ำผู้สารนี่ไป
เอ้ยยายว่ามันจะกินมือที่บ่ เออมันเลีย กินหัวนมปูมึง
มันก็เขานี่ มันก็เขานี่ย่างน้ำมันเลยไป
ยายว่ามันเลียมือที่ ยาย
โอ้ยได้กินหลายลุงละได้กินหลายอยู่ ช่องนั้นมันสิบ่ได้กินสองมื้อบ่
เฮ้ยมันสิกัดมึงไปโลด
ช่องนั้นมันสิบ่ได้กินสองมื้อซะบ่นี่ ใส่เหือถุงยางหามื้อถุงยางสิใส่อันใส่ตั้งหากแล้ว เอาถุงยางกินใส่มัน ฮะ ถุงยางหั่นบ่มือใส่มัน
วน ตื่มฟังพุ่น
ที่ไปอยู่ทางไหน แม่งสิลงบ่ได้ไปทาง